อยู่ไปอยู่จีนมาปีนึงยังไม่ได้ลองต่อจีน
อืมมันย้อนแสง
จะเอาจีวากอนตามเนาะ
ถือธงโดยนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่สี่ครับ
กองพันสวนสนามที่ห้าจัดกำลังพลจากกองพันทหารม้าที่ห้ารัก
การกองพลราบที่สองรักษาพระองค์ตั้งแต่ปี ษาพระองค์โดยในร้อยชั้นปีที่เก้า เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับพระมหา
หน่วยทหารรักษาพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
พลเอกสกุลชัย สิริเรือง พลเอกสถิต
นั้นจะได้มาจากที่ไหนเราก็ต้องจากพระเจ้านี่แหละนะที่จะไปนำ เอ่อเป็นหัวขบวนในการนำเข้าสู่การสู้รบนะในใน ในอนาคตนะความหมายของท่านคืออย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฝากไว้ก็คือทำยังไงให้กำลังพลทั้งหมดในกองทัพบกสามารถรบได้ รบได้อย่างอิสระในระยะเวลาอันจำกัด เพราะฉะนั้นจะต้องพัฒนาการเรียนรู้ให้มากขึ้นทั้งการฝึกการหัด ความรู้นะสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดเพราะฉะนั้นการเป็นนายทหาร เราต้องให้ลูกน้องเรารอด นะนึกแค่นั้นนะแล้วมันก็รอดหมดแต่ถ้าไม่นึกถึงลูกน้องนึกตัวเองมันจะรอดแต่ตัวเอง ไม่ได้ต้องนึกถึงลูกน้องแล้วลูกน้องก็จะดูแลเราเราก็ดูแลเขามันเป็นมันเป็นความเชื่อมโยงกันระหว่างหัวใจของความเป็นทหารความเป็นนักรบนะครับวันนี้ถ้าเราคิดว่าเราจะไม่รบกับใครเลยมันเป็นไปไม่ได้เราน้อยเราก็รบกับเศรษฐกิจ รบกับการแข่งขันทุกด้านนะทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจสังคม จิตวิทยาแล้วก็ การแข่งขันทางด้านการค้าการเศรษฐกิจการลงทุนมากมายทั่วโลกถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองถ้าทหารเราไม่มีศักยภาพที่เพียงพอเราก็ไม่สามารถที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติได้เราไม่มีอำนาจในการที่จะต่อรองกับชาติในโลกเพราะนั้นเป็นสิ่งจำเป็นนะครับที่ต้องทำให้กองทัพมีความทันสมัยมากขึ้น